หลวงพ่อโตองค์นี้เป็นพระพุทธรูปองค์ใหญ่ที่สืบเนื่องมาจากสมเด็จพระพุทธาจารย์โตพรหมรังสีได้สร้างเอาไว้ว่าเอ๊ะท่านไม่ได้สร้างเอาไว้หรืออย่างไรเรามาเฉลยกันวันนี้ค่ะ
พระมหาพุทธพิมพ์องค์นี้นะครับ เดิมทีเดียวเรียกกันว่าหลวงพ่อโต สมเด็จพระพุทธาจารย์โตพรหมรังสีได้สร้างเอาไว้ แรกทีเดียวท่านสร้างเป็นพระนั่งขนาดใหญ่มาก ก่อด้วยอิฐและดิน แต่ไม่นานก็ทลายลง ท่านจึงสร้างขึ้นอีกครั้ง ครั้งนี้ใช้วิธีเดิม แต่ลดขนาดให้เล็กลง ก็สำเร็จเป็นพระปางสมาธิองค์ใหญ่ถือปูนขาวไม่ได้ปิดทองครับ ต่อมาเจ้าพระยารัตนบดินทร์บุญรอดกัลยาณมิตร สมุหนายกมีศรัทธาสร้างพระอุโบสถและวิหารวัดไชโย แต่เมื่อกระทุ้งรากพระวิหาร แรงสั่นสะเทือนทำให้องค์พระพังทลายลง พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว